ได้ลูกนะครับผมหมอลำมาลังการโชว์เฮาไปสวมพวกประดับเกียรติในงานนะครับผมงานเล็กงานน้อยงานใหญ่พี่น้องไปเมื่อพี่น้องว่าแต่จางนะพี่น้องเด้อมีงบประมาณบ่ถึง สามแสน บาทพี่น้องบ่เป็นหยังนะครับผมหมอลำอลังการโชว์หมอลำน้องใหม่นะครับผมราคาเริ่มต้น สองแสนสาม ถึง สองแสนแปด นะครับผมพี่น้องนะครับผมฝากไว้ในใจพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อหมอลำอลังการโชว์นะครับผมลุงติดภารกิจสองวันเจอกันบ้านพักเจอกันครับผมเจอกันที่บ้านพักนะครับผมพี่น้อง เรียบเรียงเรือไว้นะครับผมเดี๋ยวอีกเมื่อกี้มือข้างหน้าเพื่อจะออดิชั่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อสลัดศิลปินหมอลำอลังการโชว์นะครับผมพี่น้อง รีบๆเลยนะครับผมมาร่วมเดินสายนะครับผมสืบสานศิลปวัฒนธรรมนะครับผมมีงานมีเงินนะพี่น้องเด้อ มากันเยอะนะครับผมอาไอมาบอจ้ามาครับผมมาครับผมตอนนี้ไปถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะได้ครับผมอยากไปได้ลูกเอ้ยแม่มากหลายพอโนคน รอคิดออดมาเด้อครับแม่แม่เจอกันหน้าจอเจอกันหน้าจอครับผมอาไอมาอยู่นะครับผมมาอยู่นะครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมแม่แม่ครับผมวันนี้ปลอดฝนนะครับผม ฝ้าแจ้งจางปางอยู่พี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อชมฟรีซอแจ้งนะครับผมเป็นงาน เป็นงานผลไม้รสหวานนะครับผมผลไม้รสหวาน สืบสานประเพณีนะวัดวิถีโนนสุวรรณพี่น้องซื้องานเพิ่นยาวๆพี่น้องมาเด้อพี่น้องชมฟรีสอดแจ้งครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งบริเวณด้านหลังเวทีกันละกันนะครับผมตอนนี้ลูกหลานเฮากำลัง โอ้พี่น้องเพิ่นน่ะเพิ่นมีฮอดมาโยกพี่น้อง เพิ่นมีฮอดมาโยกตอนนี้ที่ทีมทีมน้องได้เสือเฮากำลังตากสูตรต่างอย่างพี่น้อง หลังเวทีตอนนี้น้องๆได้เสื้อกำลังเริ่มทยอยนะครับผมจัดสูตรต่างอย่างแล้วพี่น้องอันนี้เป็นบริเวณด้านหลังเวทีนะครับผม เป็นบริเวณด้านหลังเวทีนะครับผมวันนี้เป็นเต็นท์ศิลปินนะครับผมกลางพี่น้องพื้นที่ดีมากทุกคนอยู่ที่หน้าอำเภอเลยนะครับผมเป็นเดินหยาแต่ว่าบ่บ่มีฝนไหมพี่น้องแล้วก็บ่จืนพร้อมนะครับผม เป็นว่าเป็นแบบฝนไม่ตกมานานแล้ว ไลฟ์สดฟรีไหมคะไลฟ์สดมีกลุ่มปิดบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเล่นจังโมงจ้าเล่นสามทุ่มครับ เมื่อนี้เล่นสามทุ่มเด้อพี่น้องเด้อการแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมบ่าวเบิร์ดโคราช ฝนกระเด้อพี่น้องไลฟ์มองไลฟ์บอลนะครับผมตอนนี้ฝนฟ้าพายุเขาดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมพี่น้องบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบุรีรัมย์พี่น้องโนนสุวรรณนะครับผมมาเด้อพี่น้องมาเด้อชมฟรีสอดแจ้งนะครับผมงานผลไม้รสหวานสืบสานประเพณีณวัดวิถีโนนสุวรรณนะครับผมคืนนี้อยู่ที่หนาอำเภอเฮาพี่น้องหน้าอำเภอโนนสุวรรณเลยนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ชมฟรีสอดแจ้งอยากเห็นอาอายค่ะครับผมเราเห็นแท้พี่น้อง นะครับผมอันนี้เป็นเต็นท์ costume นะครับผมตอนนี้ พี่ๆทีม costume กำลังทำงานพี่น้องขนเฮาเยอะมากพี่น้อง ขนสวยมากแล้วก็ขนฟูมากทุกคนอันนี้อันนี้เป็นอุปกรณ์การโชว์นะครับผม ทางอำเภอเสิงสางมืดครึ้มขออนุญาตให้ทางโนนสุวรรณฝนตกมาล่ำเลนมวนครับผมตอนนี้ฝนไม่ตกครับแม่ ฝนไม่ตกนะครับผมนี่พี่น้องอันนี้เป็นทีม costume
เขียนโมดเป็นต้นไฮโลบ่ได้
ทีม costume นะครับผมกำลัง
อุ้ยไลฟ์สด
ไลฟ์สดเฮ้ยยังนี่บอกพูดคนเตะ
มันบ่จะเอาบ่พื้นต้นไฮโลโอ้บ่แม่น
โอ้ อ๋อแต่แต่อ๋ออ๋อมันเป็นเตะโอ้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 
บ่พื้น
อ่ะฮัลโหลตำรวจบอ
บ่พื้นอัน
จ้ะ อ่า
เสียบขึ้นมันมีเสียบต่ำเสียบ
โอ้ เสียบต่ำเสียบสูงบ่อืมเสียบต่ำเสียบสูงเนาะอืม
เสียบมองอันนี้ก็จะเป็นจีพีเอส
เออโอ้ตายเลยนี่ตายเลย
ตายเลย
ตายเลยสิบเอ็ดนี่ตายเลยแม่ชอบอุปกรณ์เสียงหงจ้าถ้าแม่เป็นสาวป้าหน้าแม่อยู่เสียงหงอันดับแรกครับ <laughs> สิบเอ็ดพอดีเนาะ
โน่นกับต่ำโคตรจริง
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะ นะครับผมนี่เป็นคอตุ่มสวัสดีจ้าน้องเบิร์ดสวัสดีพี่ด้วยนะครับผมพี่น้อง เดนเซอร์เฮาพี่น้องผมนะได้กระท่อมอยู่ดีดีพี่น้อง ได้กระท่อมอยู่ดีมากเลยนะครับผมวันนี้เป็นกระท่อมเฮี้ยหน่อยเด้อพี่น้องโอ้มาได้มองอยู่มองเศร้าดีแต่เฮี้ยหลังนี่ ไปแต่อยู่ดีแท้ไปแต่นั่งจอยดีแท้นี่นะ นั่งจอยพบปะเนาะนี่อันนี้ก็เป็นครัวได้พี่น้องอันนี้เป็นครัวนะครับผมหน้าเวทีแฉะบจาบอครับผมหน้าเวทีไม่แฉะนะครับผมบ่มีหน้าบ่มีบวกได้พี่น้อง อันนี้เป็นครัวนะครับผมพี่น้องอันนี้ก็เป็นเครื่องแต่ผมว่าเตรียมไว้เรียบร้อยได้พี่น้อง เรียบร้อยแล้วก็เตรียมซุ้มือพร้อมพี่น้องครับผมแต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งบ่ได้เตรียมดอกพี่น้องนี่เดวินบอนวันอยู่นี่มันมาเอง อ่าผมวันนี้ข้อเขาเรียงกินเนาะพ่อ
มันนี่อ้อมหมู
อ้อมหมู
แมน
อ้อมหมูใส่หยัง
อาหารต้องเป็นอีสาน
มีนี่จะเป็นอีสานใส่ข้าวเหนียวบอม
แมน
นี่พี่น้องถามว่าฝนไปตกบ่ว่าซั่น
บ่ตกดอกมาโลด
ฟ้าเจียงจ้าปางอยู่พี่น้องแมนยางล่างไอ้สดแดดซ่องนาจนนาแหลมมันเหรอพี่น้อง
บอกดูดิบ่ใส่พอกินอะไร
อ๋อบ่บ่ให้เจ้าของนี่ล่ะอำเภอบ้านขอกฝนตกอย่างแรงเอาบ้านของเขาไปเล่นหมู่บ้านนี่
แมนบ้า
บ้านขอกฝนตก
ฝนตก
แต่เขาไปเล่นบ่ตกเนาะหมู่บ้าน
บ่ตก
เขาไปเล่นบ่ตก ฝนตกบ้านขอกบ่นะ
ฝน
หมู่บ้านนี่ตอนเข้าไปนะอันฟ้าคือฝนตกเด้แต่ว่าเฮาสิเล่นบ่ตกเลยฟ้าแจกจางปางเลยอืม
แม่แรงหลาย
แม่แรงหลายอืม
ฝนหาทุ่มหัวแจ้งเขาบ่มีเลย
บ่มีเลยบ่มีพ่อเม็ดเลย ซอแจกจางปาง
ตกเลย
เพราะว่าตก
ตกแล้ว
บ้านขอกฝนตกแล้ว สวัสดีว่าซอแจ้งบ่ค่ะ ซอแจ้งครับพี่น้องส่งฟรีพร้อมงานฟรีพร้อมเด้อพี่น้องมื้อนี้งานฟรี เอายังก็ เอาว่างอมาแลกเขากันได้พี่น้องผู้อ่อนว่านี่พี่น้องครัวเฮานะครับผมกำลังทำกับข้าวเตรียมให้ลูกๆนะครับผมพี่น้อง ยังก่อนเริ่มแล้ว อ้อมหมูพี่น้อง อ้อมหมูนะครับผมพี่น้องพี่น้องหมอบอกแง่นึงพี่น้อง ผมนะพี่น้องหมูล้วนๆนะจ๊ะบอกเลยนะครับผมเนื้อเป็นเนื้อนะจ๊ะกลัวเสียหกเฮาเลือดอยู่แล้วพี่น้อง ตอนนี้เดินเสือเฮากำลัง จมว่าใส่ซุปบ่ได้พี่น้องเพราะว่าขั้วเฮาเลี้ยงดีกระดอกพี่น้องนะ ใช่ฝนตกจ้าบุรีรัมย์ไม่มีฝนค่ะแม่นค่ะผมพี่น้องตอนนี้บ่มีฝนเด้อ บ่มีฝนพ่อเม็ดพี่น้องตอนนี้มีแต่แดด มีแต่แดดอันนี้เครื่องตำหุ่งพี่น้อง แบบว่าแบบเตรียมไว้เรียบร้อยพี่น้อง ลูกๆเราสามารถมาตำได้ทุกเวลาเลยนะจ๊ะซอแจ้งพี่น้องตำบะหุ่งแบบแบบฟรีนะครับผมซอแจ้งสลับมาลำเสียงไม่หกนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่อยากเข้ามาตำก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อของเราสามร้อยเด้อ เดี๋ยวพาพี่น้องไปส่องเบิ่งเทิงเวทีก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพาไปส่องดูบนเวทีตอนนี้ทีมจอเขากำลังขึ้นจอพี่น้องกำลังจะขึ้นจอบอกพ่ออ้วนแน่ว่าคิดฮอดครับผม อยากบอกให้ สวัสดีลูกเบอร์สวัสดีนะครับคุณแม่สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับผมพี่น้องตอนนี้บนเวทีเฮ้าพี่น้องกำลังติดตั้งจอนะครับผมกำลังติดจอติดยังพี่น้อง นี่ อันนี้ทีมจอเฮ้าพี่แม็กนะครับผมกำลังจะขึ้นจอพี่น้อง ด้านบนเวทีกำลังขึ้นจะขึ้นจอมันตกไปแล้วครับเมื่อเช้าตอนมันตกไปแล้วครับเมื่อเช้าตอนเต้าตอนนี้บ่ตกอ่ะ มันตกไปแล้วเมื่อเช้าแต่ว่าตอนนี้ฝนไปแล้วเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ้งครับผมได้เสว่าตัวได้เสว่าตัวพี่น้องมาเบิ้งบ่ได้ตัวเด้อพี่น้องพุ่นนะ พี่น้องเบิ้งฟ้าพี่น้องเบิ้งฟ้า ฟ้าแจ้งจางปางเลยนะคะ ฟ้าแจ้งจางปางเลยพี่น้องพุ่นนะ เบิ้ง บ่ตกนะครับผมตอนนี้บริเวณด้านบนเวทีนะครับผมกำลังเคลียร์พื้นที่นะครับผมน่ากินมากินด้วยกันนะครับแม่แม่มากินด้วยกันนะครับผมมื้อนี้เพื่อนอ้อมหมู อ้อมหมูพี่น้องใส่บักเขือใส่บักหยังพี่น้องครับผมตอนนี้หน้าเวทีเขากำลังคึกคักที่เดียวเชียวแหละทุกคนดูกันนะครับผมหน้าเวทีตอนนี้ เป็นแซ่บแท้จ้ากับข้าวนะจ้ามาเด้อครับผมมากินน้ำกันนะครับแม่แม่มากินน้ำกันเด้อสาเสื้อตอนนี้พี่น้องผู้ใดที่ยังบ่บ่ทันมาปูสาปูเสื้อฝ่าฝ่ามาเด้อครับฝ่าฝ่ามาเด้อน้องไอออนมาอีกไหมคะอืมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแม่แม่ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เปิดตัวไปแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับพระเอกไอออนนะครับผมหมอลำอลังการโชว์ด้วยพี่น้องเด้อ มาเสริมทัพหมอลำอลังการโชว์ปีที่หนึ่งนะครับผมพี่น้องเพิ่นเปิดรับออดิชั่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับศิลปินแดนเซอร์นะครับผมหมอลำอลังการโชว์ผู้ใดที่ มีความใฝ่ฝันอยากเป็นศิลปินหางเครื่องนะครับผมหมอลำอลังการโชว์นะครับผมอยากมาร่วม